อีกความเคลื่อนไหวหนึ่งนะคะที่มีความตึงเครียดอยู่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะนอกภูมิภาคยุโรปก็คือมาดูที่ตะวันออกกลางนะคะก็คืออิหร่าน แล้วก็แน่นอนสหรัฐนะคะเข้าไปพัวพันอยู่กับความขัดแย้งนี้ด้วยเช่นกันนะคะล่าสุดเนี่ยเพนตากอนหรือว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐก็ออกมาแถลงถึงผลกระทบถึงความเสียหายต่อโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านที่ฝ่ายของสหรัฐเนี่ยประเมินว่าการโจมตีของสหรัฐเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันไปสร้างความเสียหายให้กับโครงการนิวเคลียร์อิหร่านมากน้อยแค่ไหนนะคะโดยโฆษกของเพนตากอนเนี่ยบอกว่าการโจมตีของสหรัฐเนี่ยได้ทำให้โครงการนิวเคลียร์อิหร่านถดถอยลงไปสองปี นี่เป็นการส่งสัญญาณนะคะถูกมองว่ามันเป็นการส่งสัญญาณว่าเป้าหมายที่สหรัฐบอกไว้เพื่อที่จะโจมตีอิหร่านเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นการส่งสัญญาณในแนวทางของเพนตากอนนะคะแม้ว่าต้องโน้ตว่าข้อมูลนี้เนี่ยมันสวนทางกับรายงานที่รั่วไหลออกมาหลังการโจมตีเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่บอกว่าการโจมตีของสหรัฐเนี่ยทำให้โครงการนิวเคลียร์อิหร่านเนี่ยถดถอยลงไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง โดยฌอน พาร์เนลโฆษกของเพนตากอนเนี่ยเขาได้ตอบคำถามนักข่าวนักข่าวไปถามเขาเรื่องของผลกระทบต่อโครงการนิวเคลียร์อิหร่านระหว่างที่มีการแถลงข่าวเมื่อวานนะคะเขาก็บอกว่าพันธมิตรของสหรัฐเนี่ยก็เห็นไปในทางเดียวกันว่าโครงการนิวเคลียร์อิหร่านเนี่ยถดถอยลงสหรัฐทำให้โครงการนิวเคลียร์อิหร่านเนี่ยถดถอยลง หนึ่งถึงสอง ปี โดยบอกว่านี่เป็นการประเมินภายในจากกระทรวงกลาโหมของสหรัฐเราลองไปฟังเสียงกันค่ะ
You know, they say a couple of things. They share our sentiments about, you know, the degradation of Iran's nuclear program and, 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 and the fact that we have degraded their program by one to two years, at least intel assessments inside the department assess that. And I think their intelligence shares that conclusion.
Current assessments by this department think it's been degraded or delayed by one to two years?
I think we, I think we're thinking probably closer to two years, like degraded their, their program by two years.
เราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์นั้นกันสักนิดหนึ่งนะคะ สหรัฐเนี่ยถล่มโรงงานเสริมสมรรถนะยูเรเนียมแล้วก็โครงสร้างนิวเคลียร์อิหร่านรวม สาม แห่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ปฏิบัติการครั้งนั้นเนี่ยถูกเรียกว่า Midnight Hammer ตอนนั้นเนี่ยก็มีการใช้ทั้งระเบิด Bunker Buster นะคะปล่อยจากเครื่องบิน บี ทู ของสหรัฐ แล้วก็มีการใช้ขีปนาวุธโทมาฮอคในการโจมตี การโจมตีของสหรัฐเนี่ยแบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยจะเกิดขึ้นในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะคะการส่งกองกำลังของตัวเองเนี่ยเข้าไปโจมตีในดินแดนอื่น ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาคือคนก็จับตาแหละว่ามันสร้างความเสียหายแค่ไหนนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกจับตาอย่างใกล้ชิดแล้วก็ตัวของรัฐบาลสหรัฐเองเนี่ยปรากฏว่าก็มีการส่งสัญญาณที่ไม่ค่อยจะตรงกันนักในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ ฝ่ายของทรัมป์เนี่ยทรัมป์บอกว่า โจมตีโครงสร้างนิวเคลียร์อิหร่านเสียหายสิ้นซากตอนไปประชุมนาโต้เนี่ยระหว่างที่แถลงข่าวเขาก็บอกว่าเชื่อว่าทำให้โครงการนิวเคลียร์อิหร่านเนี่ยถอยหลังไปหลายทศวรรษไปหลายสิบปีเลย แต่ทีนี้เนี่ยมันสวนทางขัดแย้งกันอยู่เพราะว่าก่อนหน้านั้นหลังปฏิบัติปฏิบัติการจบเพียงหนึ่งวันสองวันเนี่ยปรากฏว่ามันมีข้อมูลรั่วออกมาสู่สื่อหลายสำนักในสหรัฐโดยข้อมูลที่รั่วออกมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการประเมินเบื้องต้น ของหน่วยข่าวกรองกลาโหมสหรัฐเองเนี่ยนะคะที่ชี้ว่าคำกล่าวอ้างของทรัมป์เนี่ยมันดูจะเกินจริงเพราะว่าในข้อมูลที่หลุดออกมาของหน่วยข่าวกรองกลาโหมเนี่ยบอกว่า ผลกระทบที่เกิดจากการโจมตีของสหรัฐน่าจะทำให้โครงการนิวเคลียร์อิหร่านเนี่ยถอยหลังไปราวหกเดือนเท่านั้น และอิหร่านเนี่ยก็ยังได้ย้ายยูเรเนียมเสริมสมรรถนะสูงออกไปก่อนการโจมตีแล้ว ดังนั้นนะคะถ้อยแถลงล่าสุดของตัวโฆษกเพนตากอนที่เราให้ฟังเสียงกันไปเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันดูจะสวนทางกับรายงานของหน่วยข่าวกรองกลาโหมที่รั่วออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งในการแถลงเมื่อวานของโฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐเนี่ยเขาก็ไม่ได้ อธิบายรายละเอียดหรือเผยหลักฐานนะคะว่าการประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นที่มองว่าทำให้โครงการนิวเคลียร์อิหร่านถอยหลังไป หนึ่งถึงสอง ปีตามที่อ้างเนี่ยมีการใช้หลักฐานอะไรบ้างหรือว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้าง คำถามในเรื่องของประสิทธิภาพการโจมตีของสหรัฐเนี่ยต้องบอกว่ามันก็ยังเป็นประเด็นขึ้นมาอยู่เนืองๆนะคะยังมีความไม่ชัดเจนเพราะว่าย้อนไปเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองเนี่ยราฟาเอล กรอสซี่ ผอ.ของ ไอ เอ อี เอ หรือว่าทบวงพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว ซี บี เอส เขาบอกว่าอิหร่านเนี่ยมีแนวโน้มที่จะสามารถเริ่มการผลิตยูเรเนียมสมรรถนะเสริมสมรรถนะแล้วก็เครื่องหมุนเหวี่ยงได้ในเวลาไม่กี่เดือนอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของผอ.ของ ไอ เอ อี เอ นะคะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยที่ถูกตั้งคำถามขึ้นมาต่อเนื่องหลังจากการโจมตีของสหรัฐกับอิหร่านเนี่ยเกิดขึ้นก็คือคำถามถึงเรื่องยูเรเนียมเสริมสมรรถนะเนี่ยว่าแล้วอยู่ที่ไหนตอนนี้นะคะเพราะว่าสหรัฐเอ่อเพราะว่าตัวของข่าวกรองกลาโหมสหรัฐที่รั่วออกมาเนี่ยที่เราได้รายงานไปเนี่ยนะคะเขาประเมินว่ามันมีการย้ายยูเรเนียมเสริมสมรรถนะเนี่ยออกไปจากโรงงานเสริมสมรรถนะยูเรเนียมอย่างฟอร์โดเนี่ยก่อนที่การโจมตีจะเริ่มขึ้นดังนั้นเนี่ยมันก็กลายไปเป็นคำถามอีกว่าเอาแล้วถ้าย้ายออกไปเนี่ยแล้วตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ไหนนะคะ ไอ เอ อี เอ เนี่ยก่อนหน้านี้ตัวผอ.เขาก็บอกว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนนะคะ ไอ เอ อี เอ เนี่ยเชื่อว่าอิหร่านมียูเรเนียมเสริมสมรรถนะนะคะที่ร้อยละหกสิบนะคะความบริสุทธิ์ร้อยละหกสิบอยู่มากกว่าสี่ร้อยกิโลกรัมซึ่ง นี่ต้องบอกว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ความบริสุทธิ์นะคะที่มากกว่าระดับที่ใช้ในเป้าหมายกิจการพลเรือนอยู่มาก เพราะว่าสำหรับการผลิตไฟฟ้าเนี่ยการเสริมสมรรถนะเนี่ยร้อยละสามถึงร้อยละห้าก็เพียงพอแล้วนะคะนี่เป็นสิ่งที่ ไอ เอ อี เอ เนี่ยเคยออกมา พูดถึงประเด็นนี้ถึงเรื่องของการที่อิหร่านมียูเรเนียมเสริมสมรรถนะสูงอยู่ในครอบครองนะคะกรอสซี่เนี่ยก็ยอมรับอีกครั้งในการให้สัมภาษณ์กับ ซี บี เอส เมื่อช่วงสุดสัปดาห์นะคะบอกว่า ไอ เอ อี เอ เนี่ยก็ไม่รู้ว่ายูเรเนียมเสริมสมรรถนะเหล่านั้นเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนนะคะเขาบอกว่าบางส่วนมันอาจเป็นไปได้ว่าถูกทำลายไปแล้วในการโจมตีแต่ก็อาจมีบางส่วนเหมือนกันที่ถูกย้ายออกไปดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำจากนี้ไปนะคะสิ่งที่มันจำเป็นต้องทำเนี่ยก็คือต้องมีการตรวจสอบมีการชี้แจงมีการทำให้มันชัดเจนนะคะเพื่อให้รู้ว่า แร่ยูเรเนียมเสริมสมรรถนะสูงที่บอกว่าอิหร่านมีเนี่ยที่ ไอ เอ อี เอ บอกว่าอิหร่านมีเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ ไอ เอ อี เอ พูดถึงนะคะต้องมีการชี้แจงเกิดขึ้น แต่ทีนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนจะไม่ง่ายสำหรับตัวของ ไอ เอ อี เอ เหมือนกันในการที่จะตรวจสอบโครงการนิวเคลียร์อิหร่านเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตัวของรัฐสภาอิหร่านก็ได้ผ่านร่างกฎหมายที่จะระงับความร่วมมือกับ ไอ เอ อี เอ ส่วนตัวของรัฐบาลอิหร่านเองเนี่ยก็ยังได้ปฏิเสธคำขอของตัวผอ. ไอ เอ อี เอ ในการเข้าไปตรวจสอบความเสียหายโครงสร้างนิวเคลียร์ที่ถูกโจมตีโดยเฉพาะที่โรงงานฟอร์โด ถามว่าทำไมนะคะรัฐสภาอิหร่านถึงผ่านร่างกฎหมายระงับความร่วมมือกับ ไอ เอ อี เอ รัฐสภาเนี่ยของอิหร่านให้เหตุผลของการระงับความร่วมมือว่าเป็นเพราะ ไอ เอ อี เอ เนี่ยร่วมมือกับอิสราเอลเปิดทางให้อิสราเอลโจมตีโครงสร้างนิวเคลียร์ของอิหร่านอันนี้เป็นข้อกล่าวหาในฝ่ายของอิหร่านนะคะซึ่ง ไอ เอ อี เอ แน่นอนเขาก็ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ แต่ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมถึงมีข้อกล่าวหาในลักษณะนี้ออกมาจากอิหร่านนะคะก็ต้องย้อนกลับไปอีกนะคะย้อนกลับไปก่อนที่อิสราเอลจะโจมตีอิหร่านเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมาก่อนหน้าที่อิสราเอลจะเปิดฉากโจมตีเพียงหนึ่งวันเนี่ย ไอ เอ อี เอ ได้เผยแพร่รายงานออกมานะคะระบุว่าอิหร่านละเมิดข้อตกลงของสนธิสัญญาควบคุมการแพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ โดยบอกว่าอิหร่านเนี่ยล้มเหลวในการชี้แจงที่มาที่ไปของวัสดุนิวเคลียร์แล้วก็กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับนิวเคลียร์บางประเภทพร้อมกับแสดงความกังวลค่ะเกี่ยวกับคลังยูเรเนียมเสริมสมรรถนะของอิหร่านโดยบอกว่าปัจจุบันเนี่ย ไอ เอ บอกว่าปัจจุบันเนี่ยอิหร่านมียูเรเนียมที่มีความบริสุทธิ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า สี่ร้อย กิโลกรัม ซึ่งพอรายงานของ ไอ เอ อี เอ ออกมานะคะเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนเนี่ยอิหร่านก็ออกมาโต้กลับทันทีในตอนนั้นนะคะบอกว่านี่เป็นเกมการเมืองคณะกรรมการสามคนที่มาตรวจสอบแล้วก็เผยแพร่รายงานนี้เนี่ยเป็นชาวอิสราเอล